สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เสน่ห์ท่องเที่ยวจะพามาชมน้ำตกเหวนรก ซึ่งถือว่าเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และสวยงามที่สุดในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันนะครับ ตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงบริเวณด้านหน้าทางเดินเข้าสู่น้ำตกแล้วนะครับ ที่จอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบายมาก แล้วก็มีห้องน้ำให้บริการด้วยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆจะเดินเข้าไปชมน้ำตกที่ด้านใน ยังไงก็อย่าลืมแวะเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเดินเข้าไปชมน้ำตกด้วยกันนะครับ สำหรับระยะทางเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติน้ำตกเหวนรก ซึ่งมีจุดหมายปลายทางคือน้ำตกเหวนรกนะครับ มีระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางไปกลับแบบไม่รีบ ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงพอดีครับ เส้นทางเดินก็เป็นเส้นทางเดินง่ายๆนะครับ บางช่วงผ่านป่าดิบชื้น บางช่วงก็จะผ่านป่าโปร่ง บรรยากาศร่มรื่น เขียวขจีเต็มไปด้วยป่าสมบูรณ์ทั้งสองข้างทางครับ ทางอุทยานก็จะมีการทำป้ายให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวเป็นระยะระยะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินชมนกชมไม้ไปด้วยกันนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าไกลๆนั่นก็คือแนวกั้นช้างป่านะครับ เป็นเสาคอนกรีตขนาดใหญ่ ปักไว้เพื่อกันช้างป่าไม่ให้เดินเข้ามาในบริเวณนี้นะครับ เนื่องจากว่า มีประวัติว่าช้างป่าได้ตกน้ำตกเหวนรกตายไปจำนวนมากนะครับ ทางอุทยานก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำแนวกันช้างเอาไว้ บางคนเรียกน้ำตกเหวนรกว่าสุสานของเหล่าช้างป่า เพราะเป็นจุดที่คาดว่าโขลงช้างป่าใช้เป็นเส้นทางเดินเพื่อข้ามลำธารไปยังอีกฝั่งหนึ่ง แต่ในหน้าฝนมีปริมาณน้ำมากและไหลเชี่ยว เป็นเหตุให้ช้างป่าต้านทานกระแสน้ำไม่ไหว ถูกกระแสน้ำพัดพาตกลงสู่น้ำตกเหวนรก นับตั้งแต่ที่ได้มีการพบเหตุครั้งแรกในปี 2529 มีความสูญเสียรวมทั้งสิ้น 6 ครั้ง รวม 28 ชีวิตที่ต้องสังเวยให้กับน้ำตกแห่งนี้ เป็นข่าวที่สะเทือนใจคนรักช้าง และเป็นความสูญเสียที่ไม่อาจย้อนกลับมาได้ พอเราเดินมาถึงจุดนี้นะครับ ก็อีกไม่ไกลแล้วก็จะถึงตัวน้ำตกเหวนรกนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดชมวิวก่อนจุดสุดท้ายนะครับ จากจุดนี้นะครับเราก็จะมองเห็นหน้าผาที่น้ำตกไหลตกลงไปได้ไกลๆนะครับ ในคลิปหน้าเราจะพาเดินลงไปชมน้ำตกกันนะครับ สวัสดีครับ